สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปเก็บตกความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาว Singapore หลังจากที่สื่อในบ้านเขาหลายสำนักได้มีการนำเสนอข่าวของอิรฟาน ฟานดี้กองหลังดาวรุ่งจากแดนลอดช่องของทีม BG ปทุมที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นชาว Singapore คนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ Thai League ได้สำเร็จ ซึ่งจากความสำเร็จของเขาที่เมืองไทยในครั้งนี้ชาว Singapore เขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกได้มากล่าวว่า นักเตะดาวรุ่งของเราได้โปรดไปที่ Thai League หรือว่ามาเลเซียลีกจงไปในที่ซึ่งมันยากและก็แข็งแกร่งแล้วหลีกเลี่ยงการเล่นอยู่ในเอสลีกซะเพราะถ้าคุณไปแล้วสามารถทำได้ดีคุณจะมีโอกาสได้ย้ายไปเล่นในเคลีกและก็เจลีก ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวว่าคนไทยเขาต่างมี passion กับเกมฟุตบอลที่สวยงามนี้มันถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่เขาไปเล่นที่นั่น ส่วนคนต่อมาได้มองความสำเร็จของอิรฟานว่า นี่มันน่าจะนำไปสู่โอกาสที่ดีของผู้เล่นชาว Singapore คนอื่นๆในการที่จะได้ไปค้าแข้งในต่างแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่านักเตะที่ยังอายุน้อย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่าความสำเร็จของอิรฟานจะเป็นประตูที่เปิดให้กับผู้เล่นชาวท้องถิ่นคนอื่นๆในการไปเล่นในต่างแดนเพราะว่าทีมในภูมิภาคนี้จะเชื่อว่ามันยังคงมีผู้เล่น Singapore คนอื่นๆที่มีพรสวรรค์แบบนี้อยู่ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งเหน็บแนมอดีตผู้เล่นชาว Singapore ที่ย้ายมาเล่นให้กับทีมชาติไทยของเราอย่างเบนเดวิสด้วยว่า นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าคน Singapore ก็สามารถประสบความสำเร็จในฟุตบอลอาชีพได้และการเกณฑ์ทหารมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรไม่เหมือนกับลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ถือสัญชาติ Singapore แต่หลีกหนีจากการเกณฑ์ทหาร ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่านี่มันเป็นทางที่ถูกต้องแล้วสำหรับผู้เล่นชาว Singapore ในการที่จะพัฒนาตัวเองกับการที่เต็มใจที่จะไปเริ่มต้นในลีกระดับรองในต่างแดนแทนที่จะเล่นอยู่แต่ในเอสลีกของ Singapore นักเตะดาวรุ่งของเราควรที่จะมองไปที่โอกาสในการได้ลงเล่นมากกว่าที่จะไปอยู่กับสโมสรระดับสูงแล้วได้เพียงนั่งเป็นตัวสำรอง ซึ่งที่เขากล่าวแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าอิรฟาน ฟานดี้นั้นย้ายมาเล่นในลีกไทยของเราตั้งแต่ BG ปทุมนั้นยังอยู่ในลีก 2 ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อครับว่า ในอดีตเนี่ยผู้เล่นชาวไทยต่างพากันมาเล่นใน Singapore แต่ในวันนี้มันได้กลับกันซะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงอิรฟาน ฟานดี้ในเชิงที่ข้องใจครับว่า คุณมีโอกาสได้รับข้อเสนอให้ไปเล่นที่โปรตุเกสมันไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับโอกาสดีๆแบบนั้นแต่ว่าคุณกลับต้องการเล่นที่ประเทศไทยเนี่ยนะ ควรฝันถึงลีกที่ใหญ่กว่านี้ได้แล้วในตอนนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่านี่มันเป็นดังลมหมุนสำหรับนักเตะอายุ 23 ที่เล่นกองหน้ามาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเล่นเซนเตอร์แบ็กตอนอายุ 18 ในตอนที่เขาปฏิเสธข้อเสนอจากทีมบราก้าเขาได้โดนโจมตีเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น แต่ในตอนนี้เขาสามารถคว้าแชมป์ Thai League ได้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะได้โชว์ผลงานใน AFC Champions League ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวอีกด้วยว่า คนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่เขาปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปเล่นกับทีมอย่างบราก้าแต่ในตอนนี้เขาได้ช่วย BG คว้าสิทธิ์ไปเล่น AFC Champions League ได้ถึง 2 ปีซ้อนและเขาก็อาจที่จะได้ลงเล่นเจอกับทีมอย่างอูซานฮุนไดด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วที่เขาได้ปฏิเสธข้อเสนอจากโปรตุเกสก่อนหน้านี้ถ้าเขาไปที่โปรตุเกสมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับอดีตนักเตะ Singapore ที่ยังคงไม่มีโอกาสได้ลงเล่นชุดใหญ่ให้ฟูแล่ม แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งในเรื่องอดีตนักเตะ Singapore อย่างเบนเดวิสที่อยู่กับฟูแล่มว่า ผมคิดว่าคุณต้องศึกษาข้อมูลบ้างนะเขาอาจจะไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่แต่เขาก็ได้ลงเล่นให้ทีมชุด U23 ของฟูแล่มที่มันก็ดีกว่าลีกสูงสุดของ Singapore เป็นร้อยเท่า ส่วนคนต่อมาก็ได้ให้ข้อมูลว่าเบนเดวิสเนี่ยได้ลงเล่นให้ U23 ของฟูแล่มในรายการ EFL Trophy และก็ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมกับทีมชุดใหญ่ในรายการลีกครับ แต่อย่างไรก็ตามคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงในเรื่องนี้ว่า นั่นมันไม่ได้มีอะไรที่เทียบเท่ากับความสำเร็จของอิรฟาน ฟานดี้ในครั้งนี้ได้ เบนเดวิสแค่ได้เลือกที่จะเสี่ยงและมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่คุ้มค่า ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงความสำเร็จของอิรฟานว่า อิรฟานได้เดินตามรอยเท้าของพ่อเขาด้วยการคว้าแชมป์ได้ในต่างแดน แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าต้องไม่ลืมด้วยนะว่าการเกิดมาเป็นลูกของฟานดี้อามัดทำให้มันง่ายขึ้นที่เขาได้รับการเซ็นสัญญาในต่างแดนมาตั้งแต่แรก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าเขามีโค้ชที่ดีอย่างดุสิตด้วย จงพัฒนาต่อไปแล้วก็ไปโบกสะบัดธงชาติ Singapore ให้สูงขึ้น ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคาดหวังครับว่า พ่อของเขาเคยเล่นให้กับทีมอาแจ็คที่เป็นสถานที่สร้างนักเตะชื่อดังอย่างมากมาย ผมจึงหวังว่าเขาก็จะได้ไปเล่นที่ยุโรปในลีกอย่างเซเรียอาหรือว่าลาลีกาเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้เล่นกับนักเตะในระดับที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแย้งแล้วว่า ขอโทษนะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้มีมาตรฐานถึงในระดับของพ่อเขา ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่า ในฐานะนักฟุตบอลเขาก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ เราจำเป็นที่ต้องมองที่ความเป็นจริง ว่าการเล่นใน Thai League ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้ว เมื่อพิจารณาว่าเขาเป็นผู้เล่นชาว Singapore และนี่มันก็ยังไม่ใช่ปลายอาชีพในการค้าแข้งของเขา ดังนั้นใครจะรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ให้เขาย้ายไปเล่นใน J League หรือว่า K League ให้ได้ก่อนเถอะแล้วค่อยมาคุย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่าเขาควรที่จะมุ่งเพื่อเข้าไปสู่ K League J League หรือว่า Chinese Super League เพราะว่าลีกเหล่านั้นมันมีมาตรฐานที่สูงกว่า Thai League และก็จ่ายเงินเดือนที่สูงกว่าด้วย แต่ชาว Singapore คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า สโมสรไทยเองก็เล่นใน AFC Champions League อยู่เสมอนะ ดังนั้นพวกเขาก็มีมาตรฐานที่ดีอยู่เหมือนกัน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ผู้เล่นไทยใน Thai League ได้ย้ายไปเล่นในประเทศญี่ปุ่นกันหลายคนแล้ว และเมื่อในปี 2019 ธีราทรบุญมาทันก็สามารถคว้าแชมป์เจลีกกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ ส่วนในปีนี้อิรฟาน ฟานดี้ได้กลายเป็นผู้เล่น Singapore ที่คว้าแชมป์ Thai League ดังนั้นเรื่องไปเจลีกมันก็สามารถเป็นไปได้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงอิรฟานในเรื่องนี้ว่า เขายังมีสัญญาผูกติดกับทีม BG ปทุมไปถึงปี 2024 ด้วยมูลค่าเงินเดือนต่อปีที่มีตัวเลขสูงถึง 6 หลัก แต่อย่างไรก็ตาม มันก็มีเงื่อนไขที่อนุญาตให้เขาพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรในลีกที่แข็งแกร่งกว่าได้ ครับนั่นก็เป็นมุมมองของแฟนลูกหนังชาว Singapore ต่อความสำเร็จในครั้งนี้ของอิรฟาน ฟานดี้ที่ผมได้เก็บตกมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ